ต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เดือนอ้ายข้างแรม เวลาบ่ายโมง ได้ออกเดินทางจากวัดบ้านหนองสองห้อง โยมพ่อสะพายบาทออกไปส่งถึงกลางทุ่งนา เราได้เดินทางผ่านอำเภอม่วงสามสิบ มุ่งไปสู่จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างทางได้ทราบข่าวจากผู้คนว่า ท่านพระอาจารย์มั่น พักอยู่ที่บ้านกุดลาด ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองจังหวัดอุบล เราเดินทางไปทันที แต่ก็ไม่พบท่าน เพราะท่านเดินทางกลับไปวัดบุรพาราม จังหวัดอุบลเสียแล้ว วันต่อมา เรามุ่งหน้าเดินเท้ามายังวัดบุรพาราม จังหวัดอุบล ได้ไปพบท่านพระอาจารย์มั่น สมความตั้งใจ เห็นธรรมกิริยาของท่าน ช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ได้กราบเรียนถึงความประสงค์ต่อท่าน ท่านจึงสอนสมาธิภาวนาในเบื้องต้น โดยให้บริกรรมภาวนาพุทโธ เพียงคำเดียวเท่านั้น ขณะนั้นท่านกำลังอาพาธ ไม่อาจเทศนาหรือสอนธรรมะได้สะดวก ถึงกระนั้นก็ตาม ท่านก็ยังอุตส่าห์เมตตาให้โอวาทธรรมสั้นๆว่า บรรพชิตจะต้องปฏิบัติตรงต่อพระนิพพาน พุทธองค์เกิดในป่าลุมพินีวัน ปรงสังขารในป่า ให้โอวาทปฏิโมกข์ในป่า ตรัสรู้ในป่าเปลี่ยว นิพพานในป่าเปลี่ยว วิจัยธรรมในป่า ชนะมารในป่า ธรรมทั้งหลายล้วนแต่เกิดแต่ป่า เป็นธรรมมีราคาสูง เป็นโลกุตรธรรมเหนือโลกี ท่านลี เธอ บวชเข้ามาแล้ว จงอย่าถอนความเพียร มันจะเคยตัว ให้ทำจนชิน ให้ได้เนื้อได้หนังหรือคุ้นเคย ถึงจะเห็นมรรคเห็นผล คำว่าภิกษุนั้น แปลว่า คนต่อยกิเลส ถ้าบวชมาแล้ว ไม่ต่อยกิเลสให้คว่ำ ไม่เรียกว่าเป็นภิกษุ เรื่องของโลกย่อมมีการยุ่งอยู่เรื่อยๆ มาตั้งแต่ไหนแต่ไร อย่าไปสนใจมัน วิธีละกิเลสที่ฝังแน่นอยู่ในสันดานนั้น ให้ตีลิ่มใหม่ใส่ลงไป ลิ่มเก่ากระดอนออกนี้ฉันใด มักเข้าไปฟอกกิเลสเก่าออกมาแล้ว จึงจะเห็นความบริสุทธิ์